สำหรับคนเกิดวันอังคารประจำเดือนพฤศจิกายน การเงิน การเงินเจอ เรียกว่าต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงิน แต่ก็ได้เงินเยอะตามภาระงาน งานเยอะเท่าไหร่เงินก็เยอะเท่านั้น ดังนั้น มันมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราอะว่าเราอยากได้เงินเท่าไหร่ มีความจำเป็นในการใช้เงินเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าเอ้ยพอแล้วสบายใจก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเดือดร้อนดิ้นรนหางานเพิ่ม แต่สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการอีกยังไม่พอมันจำเป็นต้องใช้ ก็เพิ่มได้เลยค่ะ ตามภาระงานได้เลย อยากได้เท่าไหร่คุณก็ทำเพิ่มเท่านั้น ประมาณนี้คือเป็นช่วงที่ทำอะไรก็สำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมดประมาณนี้อ่ะการเงินการงาน การงานโอเค ถือว่าโอเคเลยคือมันไม่ได้ยาก มัน smooth อยู่ในจุดที่สบายๆ ถึงว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะหืดขึ้นคอมายังไงตอนนี้ก็จะสบายขึ้นประมาณนี้ การเงินการงานอ่ะความรัก ความรักคนรักเก่าอาจจะกลับมาขอคืนดี แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีก็คืออาจจะมีรักต่างวัย รักต่างวัย หรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่หยิบยื่นเป็นมิตรไมตรีให้กัน เป็นพี่น้อง พูดเบาก็เจ็บ <laughs> ประมาณนี้ก็ค่อนข้างมีแววสมหวังเยอะอยู่ ไม่ได้ว่าจะไม่ดีเสมอไป ประมาณนี้ความรักก็โอเคไม่แย่ แต่แค่จะไม่ใช่แบบโบ๊ะบะ ฉันรักเธอ เธอรักฉัน เรารักกัน อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น มันก็จะเป็นความรู้สึกดีๆที่ค่อนข้างพัฒนาต่อไปได้อีก ประมาณนี้ การเงินการงานความรักสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาอะไร วันนี้ให้ระวังเรื่องอาหารการกิน กินเยอะ <laughs> อืม อร่อย อะไรก็อร่อยช่วงนี้ ก็ให้เบาตรงนี้ลง สุขภาพโชคลาภ โชคลาภไม่ค่อยมี เพราะว่าที่มีอยู่แม่หมอว่าก็ดีแล้วนะ อืม ดังนั้นถ้าโชคลาภแบบเสี่ยงเอาสนุกอะโอเค แต่ถ้าสมมติว่าจะต้องแบบ เออ รางวัลที่หนึ่ง หรือเป็นกอบเป็นกำ จะต้องได้ทุน จะต้องได้กำไรจากการเสี่ยงโชค มันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ประมาณนี้ แล้วก็สรุปรวม สรุปรวม ก็คือเป็นช่วงที่จะทำอะไรก็ให้รีบทำ ทำตอนนี้เลย เป็นช่วงเริ่มต้นที่ดี โดยเฉพาะแบบเรื่องที่เราอยากจะทำหรือว่าคิดว่าจะทำมานานแล้วอะไรประมาณเนี้ย อย่าไปคิดมาก อยากทำอะไรก็ทำ เป็นช่วงเติบโตของเรา เรียนรู้เพิ่มประสบการณ์ไปประมาณนี้